เออนี่ไงทางเข้าโบราณด้านหลังก็มีสะพานสายดวงด้านทิศตะวันตกนะก็จะกว้างน่าจะเท่าด้านหน้าแหละเดี๋ยวไปดูด้านหน้าเลยเออนั่นไงเจอแล้วเนี่ยหินทมอใบกรีมหนึ่งก้อนเอ้ยนี่ไงกองหินอยู่ทางซ้ายมือนะเข้าจากทิศตะวันตกต้องไถปราสาททิ้งก่อนเพื่อที่จะปลูกยูคาลิปตัสนะไม่งั้นปลูกไม่ได้ อันนี้น่าจะเป็นตรงส่วนของจั่วนะครับตรงหน้าจั่วหน้าบันนะ สวยไหมงู ลอกคราบ เนี่ยรายละเอียดตาของงูยังอยู่เลยเนี่ยเป็นงูที่มีขนาดใหญ่มากนะใช่เลยเพื่อนๆนี่ไงทางเข้าจากทิศตะวันออกสะพานสายรุ้งฮะคูรอบปราสาทด้านนั้นก็เป็นทุ่งนาด้านทิศใต้ เออนี่ไงเจอแล้ว เครื่องใช้ในปราสาทอันนี้เป็นเศษภาชนะนะครับ อิฐปราสาทที่แตกละเอียดเดี๋ยวขอดูส่วนผสมนิดนึงอันนี้จะมีเม็ดแรงปะปนอยู่มากนะเม็ดทมอใบกรีมอะนี่ไง เยอะมากจริงๆเห็นไหมจนเหลือออกมาเป็นอย่างนี้เลยตอนหักแล้วอะ เนี่ย แล้วก็มีร่องรอยของแกลบข้าวแต่ว่าเป็นข้าวเม็ดเล็กมาก อาจจะเป็นข้าวป่า เฮ้ยเก็บไปผัดไหม ผักบุ้งนา เดี๋ยวเดินลงไปดูหน่อยสิ มันจะมียอดให้เก็บไหมน่ะ เออนี่ไง เนี่ย นี่นี่นี่เอออย่างนี้แหละเอาไปผัดได้แล้วก็มาอีกครั้งสำรวจอีกรอบที่ป่าดงอีจานนะอดีต ตอนนี้ก็กลายเป็นไร่หมดแล้วเหมือนที่ผมโชว์ตอนต้นคลิปอ่ะแล้วก็อันนี้นะซากปราสาท บ้านสาคล้าก็เหลืออยู่เพียงเท่านี้แหละ อันนี้คือที่เขาดันรถไถมานะ เอารถไถดันมากองไว้ตรงกลางแล้วเพราะว่าปลูกเป็นสวนยูคาลิปตัสนะครับ ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว แล้วมันก็สนุกดีนะที่ทำลายได้ขนาดนี้เก่งกันนะ พวกเศษชิ้นส่วนโบราณอ่ะถ้าเราไปดูที่วัดจะมีให้ดูไหมครับ
วัดนะ
ครับ
ไม่น่ามี
หรือไม่เหลืออะไรเลย
ก็มีแต่แค่หินนั่นเอง
ตอนที่พี่มาทำหมู่บ้านนี้เห็นเป็นอย่างนี้เลยนี่ครับ
หินเห็นอะไรเขาเอาแต่ก่อนเขาขุดเอาเห็นเขาพวกเขาขุด ไอ้พระนะ
ขุดได้ไหม
ก็ไม่รู้กัน
ครับ
ไม่น่าจะได้บางคนเขาก็ได้นะบางคนเขาขุดแค่ตื้นๆช่วงมันจะมีตอมะค่าโมงใหญ่ตรงนี้ตอหนึ่งแต่ก่อนเนาะเขาขุดใต้ตอเขาก็ได้บนโน้นนี่แหละแล้วอันที่ว่าดึงหินขึ้นมาน่ะคือเขาขุด ขุดลึกนะแล้วเขาเอาลอกดึงขึ้นมา
อ๋อคือห้องสมบัติใช่ไหม
ครับเขาเก็บขึ้นมากองไว้
กองไว้แต่สมบัติเอาไปหมดแล้ว
ทำวัดในปุ๊บเราก็ย้ายเข้าไปอยู่ใน
อ๋อวัดนี้ก็เคยอยู่ตรงนี้
ครับ
เออแล้วมันจะไปเหลืออะไรเนาะก็เฮี้ยนหมดแล้วเนาะตรงไหนตรงทุ่งนาที่มันมีพวกเศษกระเบื้องแตกๆครับรอบๆนี้น่ะ
เขตนี่ก็มีทั่วไปนี่โน้นนี่ก็มี
โนนอ้อยเนี่ยครับ
นั่นแหละเป็นกระเบื้องเศษ ดินเผาหมดอะไรนะจะมีทั่วไป ก็มีตรงป่าอ้อยนั่นริมป่าอ้อยตรงนั้นแต่ก่อน ขุดหนูเนาะจะได้พวกกระดูกคนโบราณแปด
อ๋อแสดงว่าอาจจะเป็นที่ฝังศพคนโบราณอยู่ตรงนี้เนาะ
โน้นไม่ไม่หมดแล้วเนี่ย
ครับ
แต่ก่อนจะเคยได้กำไรอยู่ข้อมือตรงลักไฟนั่นแหละกำไรเก่าๆกำไรตะกั่วน่ะ
กำไรสำริดหรือว่ากำไร ตะกั่วเหรอครับ